สู้ๆต่อครับเพลงช้า
จริงนะ
โอเค
วันนี้
ค่ะ
ป่ะต่อ
อ่ะเพลงอะไรครับ
I don't want to miss a thing ค่ะ
คีย์อะไรเอ่ย
เดี๋ยวนะ
เหมือนเดิมนะ
คีย์ลบ
ลบไปนิดนึง
ครึ่งเสียงค่ะ
ลบไปนิดนึง หาไม่เจออยู่นี่ อันนี้ก็เช่นเดียวกันเขาจะขึ้นเป็นท่อน ฮุกขึ้นมาเอ้ยท่อน
ค่ะ
ร้องมาก่อนเลยลูกลองร้องมา
Don't wanna close my eyes. I don't wanna fall asleep 'cause I miss you, babe. And I don't wanna miss a thing.
แล้วก็ intro มาเลย
I could stay awake just to hear you breathing. Won't you smile while you're sleeping, while you're far away dreaming? I could spend my life in this sweet surrender. I could stay lost in this moment forever. Every moment spent with you is a moment I treasure. Don't wanna close my eyes.
แล้วเพลงนี้ก็เหมือนกันที่จะต้องทำให้มันใหญ่ขึ้น
Don't wanna fall asleep 'cause I miss you, babe.
ต้องทำแบน ให้ดูแกรนขึ้น คือในเวอร์ชันอ่ะ
And I don't wanna miss a thing.
มันเบาบางมากนะ
'Cause even when I dream of you,
เออ ต้องให้ใหญ่ขึ้นอ่ะใหญ่เลยอ่ะ
the sweetest dream will never do. I still miss you, babe.
อาจจะไล่มาตั้งแต่หลังท่อนบิด
And I don't wanna miss a thing.
ร่อนอะไรเงี้ย
I don't wanna miss one smile.
เนี่ยเริ่ม อย่างเงี้ยอาจจะเริ่มมาแล้ว อาจจะต้องใหญ่
I don't wanna miss one kiss. I just want to be with you right here with you, just like this.
แล้วคอรัส อาจจะใส่แบบ
I just wanna hold you close, feel your heart so close to mine, and just stay here in this moment of the rest of
อย่าปุ้ง เป็นคอรัสเข้า
Don't wanna close my eyes.
คือมาแล้วอ่ะ อ่ะพอไปก่อน
ตามไปยาวๆค่ะ
อือฮึ
แล้วก็เฟดประมาณ3บรรทัดอะค่ะ เพราะว่าเหมือนแบบจะเนื่องกับโชว์
ก็คือ fade down ลงมาโดยคือตรงเนี้ย
ค่ะ แบบว่า
ถ้าเกิดตรงเนี้ย ต้องไล่ใหญ่ใหญ่ให้ใหญ่ให้น้องปุ๊บแล้วน้องจะ
ใหญ่ๆไป
fade down ดนตรีฟึบมาหวานเป็น
Don't wanna close my eyes.
อ๋อแต่ธรรมดาในนั้นมันจะเป็นดนตรีส่งใหญ่ใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
โอเค
ใช่ก็คือแต่ว่าตรงเนี้ยไอ้ตรงที่มันส่งตรงเนี้ยเราก็ต้องอัดให้มันใหญ่ที่สุดอะเพราะว่าพอมันฟึดทีเดียวปุ๊บมันจะได้ตกลงมาอย่างนี้เลย ใช่ไหม
ได้ครับ
ใช่
เอาลองเอาเชียร์คีย์มา ท่อนบิดนะ
ท่อน bridge ท่อน bridge I don't
I don't wanna miss.
เดี๋ยวนะ
I don't wanna miss one thing. I just wanna be with you right here with you, just like this.
ต่อเลย
I just wanna hold you close, feel your heart so close to mine, and just stay here in this moment for the rest of time.
หวาน
I don't wanna close my eyes.
ตรงนี้ต้อง
ต้องให้คีบจังหวะให้ตรงกันอ่ะ
ให้กองส่งทีหนึ่ง
แล้วก็ตึ้ง ตึ้ง
ให้พี่ลงก่อน
Don't wanna close my eyes. Don't wanna fall asleep 'cause I miss you, babe. And I don't wanna miss a thing.
แล้วไล่มา
See when I dream of you, the sweetest dream will never do. I still miss you, babe. And I don't wanna miss a thing. Don't wanna close my eyes. Don't wanna fall asleep 'cause I miss you, babe. And I don't wanna miss a thing. Even when I dream of you, the sweetest thing will never do. I still miss you, babe. And I don't wanna miss a thing. Oh, Oh, don't wanna miss a thing.
ตรงนี้วนกี่รอบ
รอบเดียว
รอบเดียวแล้วทีนี้น้องจะจบคำคือน้องหนูลองร้องท่อนจบมา
Don't want,
ท่อนจบมา
oh, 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 don't wanna miss a thing. I don't wanna miss a thing. แล้วก็ดนตรีลงลงลง
ปึ๊บแล้วน้องจะกลับมาวนจบคำว่า
Don't wanna miss a
อืม
thing.
น้องจะมา repeat ตัวเดิมอีกทีหนึ่ง
เอาฮุกสุดท้ายมา
ปุ๊บสุดท้ายลง
Don't wanna close my eyes. Don't wanna fall asleep 'cause I missed you, babe. And I don't wanna miss a thing. 'Cause even when I dream of you, the sweetest dream would never do. I still miss you, babe. And I don't wanna miss a thing. Oh, oh, oh. Don't wanna miss a thing.
แล้วก็วนดนตรีไป แล้วก็เตรียมจบ
I don't wanna miss a thing.
อะไรแบบนี้คือน้องอยากได้อย่างเงี้ยแต่ทีนี้แสดงว่าเนี่ยดนตรีมันจะเป็นแบบนี้ว่ะคือเนี่ยมันหวานมายาวใช่ป่ะทีนี้พอมันเริ่มเข้าท่อน bridge มันจะเริ่มฉีก ไล่บิวมาเรื่อยๆจนมาคำสุดท้ายของท่อน bridge for all the rest of the time เนี่ยมันจะเริ่มวูดตุ้ม แล้วก็ปล่อยเป็นสะเก็ดลงมาแล้ว เป็นโปรยลงมาแล้วคือเป็นน้องจะ fade down Don't want to close my eye ที่สามแล้วทีนี้ก็เริ่มบิวอีกแต่ว่าบิวครั้งเนี้ยจะไม่น่าใหญ่เท่า
อืม
bridge แล้วใช่ไหม
จริงๆแล้วมัน
คนอื่นจะยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีก
ใช่จริงๆแล้วมันต้องใหญ่พี่
คือต้องซับเข้าไปอีกใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่แหละคือตรงนี้แหละคือมันก็จะมีท่อนหวานที่เล่าแล้วก็มาท่อนที่บิวท่อน bridge ที่ฉีกแล้วก็มาท่อน
อืม
fade down ดนตรี
อืม
ปุ๊บแล้วทีนี้ก็กลับไปเพื่อที่จะจบอีก
ก็เอาแบบนี้
แล้วก็ตอนจบแค่นี้
ขออัด
ประมาณนี้อ่ะโอเคเอามา อ่ะเตรียม
ใครเห็นโทรศัพท์พี่บ้าง
แล้วอย่างนี้อย่างนี้นะ
เห็นโทรศัพท์พี่ไหม
ใช่แล้วก็จะพันวันหนึ่ง
ลุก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 
โทรศัพท์พี่ไอลุกขึ้นดิ
ซ่อลุกหน่อย
เดี๋ยว
ไม่มี
เอาโทรศัพท์ไปอ่านกันไป
มาเร็วเลย
I wanna close my eyes.
เดี๋ยวจะเลยเวลาไปนาน อีก3 เพลง
เรียนเต้นแล้ว
แต่นี่ไม่มีอะไร นี่ไม่มีอันนี้ก็คือแค่ขึ้น กับดนตรีใหญ่ขึ้นใช่ไหม ของนี้ดนตรีใหญ่ขึ้น นิดนึง แค่นั้นแหละ
โอเคค่ะ
กดมาเลยของไอซ์กดมาเลย
เมื่อกี้กดเปียโนไปเลยเหรอพี่
ใช่เฮ้ยหรือว่าเล่นมาก่อนแล้วเมื่อกี้
หนู กดมาทีนึงแล้วหนูร้อง
กดมาหนึ่งแล้วก็หนูร้องเลยเออกดมาเลย มีของโซ่คนเดียวที่เล่นมาเป็นเรื่องเป็นราว
Don't wanna close my eyes. Don't wanna close my eyes. Don't wanna fall asleep 'cause I miss you, babe. And I don't wanna miss a
เออต้องมีเสียงรองด้วยดีไหม เพราะมันดูเบาบาง
thing. I could stay awake just to hear you breathing. Watch you smile while you're sleeping, while you're far away dreaming. I could spend my life in this sweet surrender. I could stay lost in this moment forever. Every moment spent with you is a moment I treasure. Don't wanna close my eyes. Don't wanna fall asleep 'cause I miss you, babe. And I don't wanna miss a thing. 'Cause even when I dream of you, the sweetest dream will never do. I still miss you, babe. And I don't wanna miss a thing. I don't wanna miss one smile. I don't wanna miss one kiss. I just wanna be with you right here with you, just like this. I just wanna hold you close, feel your heart so close to mine. And just stay here in this moment for the rest of time. Don't wanna close my eyes. Don't wanna fall asleep 'cause I miss you, babe. And I don't wanna miss a thing. Even when I dream of you, The sweetest dream will never do. I still miss you, babe, and I don't wanna miss a thing. Don't wanna close my eyes. I don't wanna fall asleep 'cause I miss you, babe, and I don't wanna miss a thing. 'Cause everybody dream of you. Never do. I still miss you, babe, and I don't wanna miss a thing. Oh, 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 oh. Don't wanna miss a thing. I don't want to miss a thing.
โอนเจอปึ๊บแล้วก็จบ
เป็นของเก่าอ่ะ
เป็นของเก่า โอเคผ่านประมาณนี้นะ ต่อครับมา
เออลบหนึ่งนะ
-1